สวัสดีครับ วันนี้พบกับอาจารย์บอยนะครับ ผู้สอนสายขายนะครับ บริษัท Toyota GND Chonburi นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Camry นะครับ รุ่น สองจุดห้า Sport นะครับ รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่น Minor Change นะครับ โดยรุ่นเดิมเนี่ยเราใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เนาะนะครับ ในส่วนของรุ่นใหม่เราจะใช้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้รุ่น Minor Change รุ่นนี้นะครับ มีอะไรมาบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ ก็เริ่มแรกนะครับก็จะมีในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าในนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะครับ พร้อมระบบ bi-beam นะครับที่ส่องสว่างในยามค่ำคืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟสูงและไฟต่ำนะครับ ก็ส่องสว่างชัดเจนครับ ถัดมาในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ มีการออกแบบใหม่นะครับทำให้ดูสวยงามขึ้น แล้วก็ออกแบบให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ รุ่นนี้เราเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ แรงบิดสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับส่วนความแรงม้าเราให้ที่ สองร้อยเก้า แรงม้านะครับ ซึ่งให้ความแรงจัดจ้านเลยนะครับ แล้วก็ ทำความประหยัดนะครับ ได้สูงสุดถึง สิบห้าจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ในส่วนของล้ออัลลอย ก็คันนี้ให้ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง สองหนึ่งห้า นะครับ ความสูง ห้าสิบห้า นะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ก็ตัวนี้ให้ในเรื่องของความประหยัดแล้วก็ความนุ่มนวลนะครับ ครับ ในส่วนของภายในนะครับ มีการออกแบบให้ดูสปอร์ต แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ วัสดุเป็นหนังกึ่งสังเคราะห์นะครับ ทำให้การนั่งเนี่ยสบายแล้วก็ช่วยในเรื่องของการอบกระชับนะครับ ทำให้การเดินทางเนี่ยไม่เมื่อยล้านะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนของ เครื่องเสียงนะครับ เราใช้เครื่องเสียงแบบ แปด นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ มีการออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับ ทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ อีกทั้งยังรองรับในส่วนของ Apple CarPlay และก็ระบบ T-Connect นะครับ ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกภายในของรถคันนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของอ่าเครื่องปรับอากาศนะครับ แบบ Dual Zone นะครับ ที่ปรับอิสระทั้งซ้ายและด้านขวานะครับ สามารถปรับอุณหภูมินะครับ แล้วก็ความแรงของพัดลมเนี่ยได้อย่างอิสระเลยนะครับ ถัดมาครับในส่วนของระบบเกียร์นะครับรถยนต์คันนี้ใช้เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับมี speed ให้ใช้งานถึง แปด speed เลยนะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของอัตราเร่งนะครับรวมถึงการประหยัดน้ำมันที่ดียิ่งขึ้นครับ ถัดมาครับระบบ Wireless Charger นะครับสามารถรองรับระบบ โทรศัพท์มือถือนะครับที่ชาร์จแบบไร้สายนะครับได้มากมายหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับมีในส่วนของช่องจ่ายไฟนะครับขนาด สิบสอง โวลต์นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับนะครับในส่วนของระบบเบรกมือนะครับเราใช้เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับพร้อมระบบโฮนะครับที่จะช่วยให้การหยุดรถเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาในส่วนของตรงกลางครับเป็นที่เท้าแขนนะครับมาพร้อมกับช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเก็บสัมภาระนะครับเครื่องเล่น pocket ต่างๆนะครับหรือว่ากระเป๋าสตางค์ใบใหญ่ก็สามารถเก็บได้บริเวณช่องนี้นะครับใช้งานง่ายครับสะดวกสบาย ครับในส่วนของมาตรวัดนะครับก็ด้านซ้ายแสดงในส่วนของ วัดรอบด้านขวาก็ความเร็วนะครับทีนี้ในส่วนของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงนี้นะครับที่แสดงข้อมูลต่างๆของตัวรถนะครับซึ่งแสดงได้ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับก็จะมีขนาด เจ็ด นิ้วนะครับอันแรกก็จะเป็นในเรื่องของการเปิดระบบ เปิดปิด Blind Spot Monitor นะครับ ถัดมาก็ระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับเตือนเวลาถอยหลังนะครับถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของกะมุมกะระยะนะครับเวลาเดินหน้าหรือว่าถอยหลังนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเปิดปิดม่านด้านหลัง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตั้งค่าต่างๆของตัวรถนั่นเองนะครับ ครับมาดูด้านบนครับ จะมีในส่วนที่วาง และเก็บแว่นตาตรงนี้นะครับ มีสวิตช์ไฟนะครับ ทั้งซ้ายและขวาอันนี้ทำงานควบคู่กับประตู นะครับ หรือจะเปิดแบบตรงนี้ก็ได้ นะครับ กระจกมองหลังนะครับแบบ ปรับลดแสงอัตโนมัติครับ ในส่วนของเบาะผู้โดยสารนะครับจะปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับทั้งหมดสี่ทิศทางนะครับและในส่วนของผู้ขับขี่ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับแปดทิศทางพร้อมลัมบาร์นะครับที่จะช่วยในเวลาเดินทางเนี่ยนะครับลดอาการเมื่อยล้าบริเวณต้นหลังได้นะครับก็จะมีให้อยู่นะครับในรถคันนี้ ครับและในส่วนของระบบ safety นะครับเรายังให้ในส่วนของ ระบบ Blind Spot Monitor เตือนมุมอับที่บริเวณด้านข้างนะครับเวลาที่มีรถมาด้านข้างเนี่ยก็จะช่วยเตือนเราได้นะครับเวลาเราจะเปลี่ยนเลนหรือว่าแซงซ้ายแซงขวานะครับก็จะมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับมาพร้อมกับระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับที่จะเตือนในขณะที่เรากำลังจะถอยหลังนะครับเพื่อเตือนดูว่ารถเนี่ยที่กำลังจะวิ่งตัดด้านท้ายเนี่ยกำลังวิ่งมาหรือเปล่านะครับระบบนี้ก็จะช่วยเตือนให้เราเนี่ยได้ทำการเบรกได้ทันนะครับ รถยนต์คันนี้นะครับยังมีการติดตั้งระบบเบรก เอ บี เอส นะครับทั้งสี่จุดด้วยกันนะครับช่วยให้ในเรื่องของการเบรกเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ในเรื่องของช่วงล่างนะครับด้านหน้าเป็นแบบ multi-link นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบอิสระนะครับพร้อมช่วงล่างตัวถังเป็นแบบ ที เอ็น จี เอ นะครับให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำ ทำให้การทรงตัวเนี่ย ดียิ่งขึ้นแล้วก็ขับสนุกมากยิ่งขึ้นครับ ครับในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะครับก็นั่งได้ อย่างสบายๆนะครับก็ด้านบนเนี่ยนะครับ headroom นะครับค่อนข้างเหลือพอสมควรนะครับผมเป็นคนตัวสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับก็นั่งได้อย่างสบายเลยนะครับตรงกลางก็มีที่วางแขนนะครับพร้อมที่วางแก้วตรงนี้นะครับวางได้สองช่องเลยนะครับ ถัดมาตรงกลางตรงนี้เรามีช่องแอร์นะครับ อ่า สามารถปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับ อ่าพร้อมช่อง จ่ายไฟแบบ ยู เอส บี นะครับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสะดวกแน่นอนครับเวลาชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือว่าชาร์จอุปกรณ์อื่นๆนะครับ อ่า นะครับ โอเค อ่ามาดูด้านหลังกันนะครับ ในส่วนของกระจกบังลมหลังมีในส่วนของม่านหลังไฟฟ้านะครับปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ โอเค ในส่วนของรถคันนี้นะครับยังมีช่องเก็บของนะครับสัมภาระด้านท้ายเนี่ยนะครับค่อนข้างกว้างขวางนะครับถ้าเทียบถุงก๊อฟก็น่าจะได้ประมาณสี่ถุงก๊อฟเลย นะครับ มาดูใต้นี้กันนะครับตัวนี้ให้ชุดอุปกรณ์เครื่องมือนะครับสำหรับปรับเปลี่ยนในเรื่องของยางอะไหล่นะครับ และในส่วนของยางอะไหล่นะครับตรงนี้เราใช้เป็นยางอะไหล่แบบ temporary นะครับที่มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็สามารถยกได้ง่ายนะครับแล้วก็สะดวกขึ้นนะครับ โอเคในส่วนของด้านท้ายครับให้ท่อเสียชนิดคู่นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับซึ่งท่อคู่ตัวนี้จะมีเฉพาะในรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดห้า เบนซิน นะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายจะมีทั้งหมดสี่จุด นะครับ และด้านหน้าสองจุด นะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับสวยแล้วก็ ชัดเจนนะครับในยามค่ำคืนเลย ในส่วนของถังน้ำมันนะครับรถยนต์คันนี้ใช้ถังน้ำมันที่มีความจุถึงหกสิบลิตรนะครับซึ่งเพียงพอกับการเดินทางนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัวไฮบริดมันจะความจุอยู่ที่ห้าสิบลิตรนะครับ ตัวนี้รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดถึง อี แปดสิบห้า นะครับ โอเค ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถยนต์ Toyota Camry รุ่น Minor Change สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานะครับถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจที่อยากจะทดลองขับนะครับก็สามารถติดต่อขอทดลองขับได้ที่โชว์รูม Toyota GND Chonburi นะครับทั้งสำนักงานใหญ่และสาขาพานทองนะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ สาม แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า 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 นะครับ และก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Toyota จี เอ็น ดี ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ